ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะครับวันนี้พบกับครูแจ็คอีกครั้งนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปนะครับที่ใช้สอนในวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มเรียนกันเลย ครับในภาคเรียนที่2นะครับเราจะเรียนในหน่วยที่3นะครับเรื่องความเป็นมาของชาติไทยนะครับซึ่งหน่วยการเรียนนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่2บทนะครับวันนี้เราจะเรียนบทที่1นะครับพัฒนาการของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับนักเรียนลองคิดในใจนะครับว่าที่ครูแจ็คสอนมาอาณาจักรของคนไทยนะครับมีทั้งหมดกี่อาณาจักรนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เฉลยเลยนะครับก็มีทั้งสิ้นอยู่4อาณาจักรนะครับอาณาจักรของคนไทยแห่งแรกก็คืออาณาจักรสุโขทัย นะครับอาณาจักรแห่งที่2ของคนไทยก็คืออาณาจักร กรุงศรีอยุธยานะครับอาณาจักรแห่งที่3ก็คือกรุงธนบุรีนะครับและอาณาจักรปัจจุบันนะครับอาณาจักรที่4ก็คือกรุงรัตนโกสินทร์นะครับซึ่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับเป็นช่วงเวลาที่ชาติไทยนะครับมีพัฒนาการมีความเจริญก้าวหน้าและเกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆอย่างมากทั้งในด้านการเมืองนะครับเศรษฐกิจสังคมและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนนะครับคนรุ่นปัจจุบันนะครับควรมีความภาคภูมิใจในความเป็นมาของชาติไทยนะครับรวมถึงนำตัวอย่างที่ดีในอดีตมาเป็นแบบอย่างที่ดีในชีวิตนะครับ ครับ เรื่องของการสถาปนาอาณาจักรรัตนโกสินทร์นะครับก่อนที่เราจะเรียนในเนื้อหาต่างๆเราต้องทราบถึงปูมหลังนะครับในการก่อตั้งนะครับหรือการสถาปนานะครับกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นนะครับโดยครูแจ็คจะสรุปดังนี้นะครับในปลายสมัยธนบุรีเนี่ยนะครับได้เกิดความไม่สงบนะครับขึ้นในบ้านเมืองนะครับก็คือเกิดกบฏพญาสันนะครับหลังที่ปราบกบฏพญาสันแล้วเนี่ย นะครับสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนะครับก็ได้สถาปนาราชวงศ์จักรีขึ้นนะครับและปราบดาภิเษกตัวเองนะครับขึ้นครองราชย์นะครับเมื่อวันที่ 6 เมษายนนะครับปีพุทธศักราช 2325 นะครับมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิราชรามาธิบดีนะครับต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่3นะครับได้ถวายพระนามนะครับแก่รัชกาลที่1ว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับต่อมานะครับเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับทรงตั้งเมืองหลวงขึ้นมาใหม่นะครับก็คือกรุงรัตนโกสินทร์หรือปัจจุบันก็คือกรุงเทพมหานครนะครับขึ้นทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงข้ามกับกรุงธนบุรีซึ่งเป็นเมืองหลวงเดิมนะครับและได้ นะครับตั้งชื่อนะครับเมืองหลวงแห่งใหม่นะครับชื่อเต็มว่ากรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกทัตทิตยวิษณุกรรมประสิทธิ์นะครับหรือเราเรียกสั้นๆว่ากรุงเทพมหานครขึ้นเป็นเมืองหลวงตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูสาเหตุนะครับของการย้ายเมืองหลวงนะครับจากเมืองหลวงเดิมก็คือกรุงธนบุรีนะครับมาเป็นกรุงเทพมหานครนะครับมาจากสาเหตุอะไรนะครับนักเรียนจะเห็นนะครับวงกลมสีแดงตรงนี้ก็คือเมืองหลวงเดิมนะครับก็คือกรุงธนบุรีนะครับส่วนสีน้ำเงินนะครับที่ครูแจ็ควงใหม่นะครับก็คือจะเป็นกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งจะมีแม่น้ำเจ้าพระยาผ่ากลางตรงนี้นะครับ ก็คือเมืองหลวงเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับสาเหตุของการย้ายเมืองหลวงนะครับจากฝั่งกรุงเทพนะครับก็คืออันเนื่องจากฝั่งกรุงเทพเนี่ยนะครับมีพื้นที่กว้างขวางนะครับและอยู่ในบริเวณที่มีแผ่นดินงอกนะครับส่วนกรุงธนบุรีนักเรียนจะสังเกตเห็นว่านะครับภายในกรุงธนบุรีนะครับจะมีแม่น้ำผ่ากลางเมืองนะครับเราเรียกลักษณะเมืองแห่งนี้ว่าเมืองอกแตกนะครับรวมถึงช่วงเวลาน้ำหลากนะครับทำให้น้ำเนี่ยกัดเซาะตลิ่งพัง นะครับทุกปี อีกอย่างนะครับฝั่งกรุงเทพเนี่ยนะครับเหมาะกับการขยายบ้านเมืองนะครับเนื่องจากเป็นพื้นดินนะครับ นอกจากนี้นะครับกรุงเทพยังมีทำเลที่ตั้งที่ดีนะครับสำหรับการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติเพราะอยู่ใกล้ปากอ่าวไทยนะครับทำให้เรือเดินสมุทรนะครับสามารถเข้ามาได้สะดวกรวดเร็วนะครับส่งผลให้กรุงเทพมหานครนะครับได้รับความเจริญในหลายด้านสืบต่อมานะครับจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะการค้าขายนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจนะครับหรือเมืองหลวงแห่งปัจจุบันของคนไทยนั่นเองนะครับ ครับทีนี้นะครับเรามาดูนะครับรายนามของพระมหากษัตริย์นะครับแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับและปีที่ครองราชย์นะครับ ราชวงศ์นะครับที่ครองกรุงรัตนโกสินทร์นะครับก็คือราชวงศ์จักรีนะครับเราต้องเริ่มจากรัชกาลที่1นะครับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับทรงเป็นผู้สถาปนานะครับกรุงรัตนโกสินทร์นะครับครองราชย์นะครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2325 นะครับจนถึงปี 2300 นะครับ52 นะครับต่อมาก็เป็นรัชกาลที่2นะครับซึ่งเป็น ลูกนะครับของรัชกาลที่1นะครับมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับครองราชย์นะครับเมื่อพุทธศักราช 2352 จนถึง 2367 นะครับ ครับต่อมาเป็นรัชกาลที่3นะครับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นพระราชโอรสนะครับของรัชกาลที่2นะครับครองราชย์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2367 นะครับจนถึง 2394 นะครับรัชกาลที่4นะครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับก็คือเป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่2นะครับเป็นพี่น้องกับรัชกาลที่3นะครับครองราชย์นะครับเมื่อปีพุทธศักราช 2394 จนถึง 2411 นะครับ ครับต่อมาเป็นรัชกาลที่5นะครับรัชกาลที่5มีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งเป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่4นะครับครองราชย์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2411 นะครับจนถึงพุทธศักราช 2453 นะครับต่อมาเป็นรัชกาลที่6นะครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับครองราชย์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2453 จนถึงพุทธศักราช 2468 นะครับซึ่งรัชกาลที่ 6 เป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่ 5 นะครับ ครับรัชกาลต่อไปเป็นรัชกาลที่7นะครับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่5นะครับแล้วก็เป็นพี่น้องกับรัชกาลที่6นะครับครองราชย์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2468 จนถึง 2477 นะครับต่อมาเป็นรัชกาลที่8นะครับพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหานันทมหิดลนะครับเป็นพระราชนัดดานะครับหรือหลานของรัชกาลที่5นะครับก็คือครองราชย์นะครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2477 นะครับจนถึง 2489 นะครับ ครับต่อมารัชกาลที่9นะครับรัชกาลที่ 9 ก็คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับก็มีศักดิ์นะครับเป็นพระราชนัดดาหรือหลานนะครับของรัชกาลที่5นะครับแล้วก็เป็นพี่น้องนะครับกับรัชกาลที่8นะครับซึ่งครองราชย์ยาวนานที่สุดนะครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2489 นะครับจนถึงปีพุทธศักราช 2559 นะครับรัชกาลปัจจุบันก็คือรัชกาลที่ 10 นะครับพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นพระราชโอรสนะครับหรือลูกของรัชกาลที่9นะครับครองราชย์นะครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 จนถึงปัจจุบันนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องวันนี้ก็คือเรื่องของการสถาปนานะครับแล้วก็รายนามของพระมหากษัตริย์นะครับใน ราชวงศ์จักรีนะครับทีนี้มาดูแบบฝึกหัดนะครับท้ายกิจกรรมนะครับให้นักเรียนนะครับตอบคำถามต่อไปนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่5ข้อนะครับก็เหมือนเดิมครับให้นักเรียนเขียนโจทย์แล้วก็ตอบนะครับตามเนื้อหานะครับที่ได้เรียนวันนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่5ข้อนะครับเมื่อนักเรียนเขียนโจทย์แล้วก็ตอบเสร็จแล้วนะครับนักเรียนสามารถส่งงานนะครับกลับมาที่ไลน์ส่วนตัวของครูแจ็คได้นะครับอย่าลืมทำงานด้วยนะครับนักเรียน ครับก็จบชั่วโมงเรียนแล้วนะครับก็ขอให้นักเรียนนะครับทุกคนดูคลิปวิดีโอแล้วก็อย่าลืมนะครับเช็คชื่อนะครับใต้คลิป YouTube นะครับเขียนชื่อนะครับชั้นเลขที่นะครับตรงช่องคอมเมนต์เลยนะครับเมื่อเรียนจบแล้วขอให้นักเรียนทำงานนะครับให้เสร็จนะครับวันนี้นะครับครูแจ็คก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันชั่วโมงต่อไป